นะคะเดี๋ยวเรามาต่อกันเนาะนะคะ ก็เราทำส่วนทุนไปแล้วนะคะ แบบสั้นๆเนาะทีนี้เอาเฉพาะที่มันเปลี่ยนนะคะเรามาดูว่าชีตหมายเหตุรวมแม่ลูกนะคะที่เปลี่ยนไปเนาะเพราะเดี๋ยวมาวางแบบเนี้ยเดี๋ยวบางเครื่องมันก็จะเป็นสูตรเนาะเพราะนั้นเราก็จะมาวางแบบใหม่นะคะ แล้วก็ใช้ไฟล์ที่สองประกอบรวมแม่ลูกนะคะ เราก็จะเอาที่ชีตหมายเหตุรวมนะคะนะซึ่งตัวนี้ค่ะหมายเหตุรวม เราก็จะจิ้มที่สามเหลี่ยมมุมบนนะคะ คลิกขวาคลิกขวา นะคะอ่าแล้วเราก็มาเปิดไฟล์งบเรามาที่ชีตรวม เราจิ้มเราดูขั้นตอนนี้ก่อนนะคะอ่าเราจิ้ม สามเหลี่ยมคลิกแล้วก็มาที่วางแบบรูปแบบนะคะมาที่หนึ่งสองสามนะคะตัวนี้นะหนึ่งแบบค่าก็กดไปนะคะข้อมูลที่ได้ก็ จะไม่มีสูตรแล้วนะคะมันก็จะเป็นค่านะคะนะเพื่อให้มันดึงไป ดึงไปหมายเหตุนะคะ อ่านะคะระบบก็จะดึงมาให้ตรงกลางให้พวกเราอัตโนมัติไม่ว่าเราจะมีร้อยลูกนะคะห้าสิบลูกเจ็ดลูกนะคะเราก็ไม่ต้องมาบวกตัวเลขเองนะคะก็ให้โปรแกรมมันดำเนินการให้เราระหว่างงวดโดยที่พิสูจน์บนล่างเท่ากันโดยที่ใครไม่ได้มีระหว่างก่อสร้างหรือว่าพักครุภัณฑ์ค่ะมันก็จะไม่เท่ากันนะคะนะในส่วนนี้นะคะ อ่านะคะต่อไปที่ข้อสังเกตที่มันเปลี่ยนไปนะคะในไฟล์ตัวนี้ก็ หนึ่งเนาะอ่ารายการตัดการก็เหมือนเดิมนะให้พวกเราสังเกตนะคะว่ามันมีฟ้องแจ้งเตือนอยู่บ้างไหมสีชมพูนะคะหรือว่าฝั่งนี้มีไหมนะคะ นะอ่ามีไหมเช่นถ้าเกิดว่าเราหลุด อ่าค่าเสื่อมราคาสะสมเนี่ยค่ะมันมาอยู่ฝั่ง อ่าเดบิตประมาณเนี้ยนะคะอ่าระบบก็หาเดือนดุนเลื่อนไปดูหน่อยนะคะมันก็จะแจ้งเตือนว่าอ่าผิดดุลนะคะต้องไปแก้และงบรวมก็ไม่ได้นะคะ อ่าต่อไปนะคะ นะเพราะนั้นในเมื่อตะกี้ก็ตรวจสอบในตัดกันและแต่ต่อไปเผื่อว่าพวกเราหลุดก็ อ่าไม่ใช่ก็คลิปที่แล้วก็ตรวจสอบในที่เป็นส่วนทุนเนาะต่อมาก็มาตรวจสอบอีกติดกันเผื่อเราหลุดนะคะเผื่อหลุดอีกนะคะอ่านะคะอ่าเราก็มาดูหาที่งบแสดงฐานะนะที่มันเปลี่ยนก็ เราก็สามารถที่คลิกลิงก์ตัวกรองนะด้านนี้ นะคะแบบนี้นะคะคลิกไปได้นะซึ่งตอนนี้มันเพี้ยนอยู่นะคะทีนี้ก็จะเปลี่ยนนะคะเพราะว่าครูปูซ่อนแถวแล้วนะคะ อ่ะก็เลยจัดมาให้ใหม่ก็แบบนี้ทีนี้ไม่ว่าเราจะจัดก่อนหรือหลังนะคะมันก็จะ วิ่งไปให้เราทั้งหมดนะคะอ่ะคลิกลิงก์นะคะ พอเราต้องการสะดวกค่ะ นะที่มันเปลี่ยนนะคะก็จะเอาฝั่งนี้หรือเอาฝั่งนี้ก็ได้แต่ฝั่งนี้เมื่อเราปรับแถวจัดหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะอ่าฝั่งนี้มันก็ลิงก์ไปแล้วก็มันจะไม่ตรงแถวเพราะนั้นให้เรามาใช้ ฝั่งนี้แทนนะคะอ่า อ่ะแล้วก็อย่าลืมสังเกตด้านล่างนะคะ ถ้ามันฟ้องยิบยับเนี่ยไม่ผ่านเลยนะคะ ไม่ผ่านเลยนะแสดงว่าไม่ถูกอ่ะสังเกตด้วยนะคะนะแล้วก็งบแสดงผลการเงินเหมือนกันอ่ะก็รับจ่ายนะคะ โดยเฉพาะฝั่งนี้นะคะ อันนี้มันมองเห็นศูนย์ศูนย์นะคะอ่ะเราดูนะห้ามมีผลต่างเป็นขาดเลยค่ะอ่าต่อไปอ่าส่วนทุนที่ฝั่งนี้มานะคะ เราก็เอามาจากอ่าหมายเหตุนะคะ ส่วนทุนของเราเมื่อตะกี้นะคะ ก็คือ copy แบบนี้นะคะ แล้วก็มาวาง มาวางไฟล์งบแบบธรรมดานะคะอ่ามาที่ชีตงบ Excel นะ แล้วก็วางให้มันตรงช่องของมันนะคะ วางแบบหนึ่ง สอง สามแบบนี้นะคะเนื่องจากที่แยกเป็นสองไฟล์เพื่อให้เราอัพส่วนทุนเข้าไปได้นะ ได้ใช้งานนะคะนะอ่าอ่าต่อไปอ่าหมายเหตุนะคะหมายเหตุก็เพิ่มมาให้นะคะ ก็ที่รับตรงเนาะก็ดูว่าน่าจะประมาณเนี้ย แต่ที่แสดงอันเนี้ยพวกเราไปซ่อนแถวหรือว่าถ้ามันต้องการเห็นก็ไปพิมพ์แสดงเนาะครูปูพิมพ์แสดงไว้ก่อนนะคะอ่ะก็จัดให้มันอยู่หน้าเดียวกันนะคะนะประมาณนี้นะคะสั้นๆยาวไปไม่ดีนะคะอ่าแล้วเราก็มาดูตัวอย่างอ่าตัวอย่าง เพราะนั้นบอกแล้วไฟล์ที่ตรวจสอบเพราะเจอมาแล้วเพื่อนเราในห้อง จะส่งแล้วจะจัดรูปแบบปรากฏว่าครูบอกว่ามาเลื่อนดูด้านข้างหน่อยสิในหมายเหตุนะนะคะอ่ะปรากฏว่าเมื่อเลื่อนปุ๊บเพื่อนก็เจอเลยไม่ได้ปรับค่าเผื่อนี้ออกนะคะอ่านะก็ผิดต้องปรับออกเนาะประมาณนี้นะคะอ่ะเพราะนั้นเราก็เดินดูด้วยที่คอลัมน์ T นะคะอ่าสินทรัพย์รอการโอนนะมันก็จะแจ้งเตือนแถบชมพูขึ้นมานะพระครุภัณฑ์อ่ะก็จะเตือนว่าเออมีพระครุภัณฑ์อยู่นะไปตรวจสอบดูหน่อยซิอ่ะประมาณนี้นะคะนะอ่ะเพราะนั้นเราก็ดูของเรานะคะนะเพราะนั้นบอกเลยว่าเป็นเน้นการตรวจสอบอ่ารายได้นะคะรายได้กบทถ้าพวกเรามีหลุดอยู่มันก็จะเตือนอยู่ประมาณนี้ค่ะ ว่าให้ตรวจสอบเนาะนะคะ ก็คลิปนี้ก็สั้นๆประมาณนี้นะคะอ่าบำเหน็จบำนาญถ้ามีก็จะแจ้งเตือนว่าให้ไปตรวจสอบดูหน่อยนะคะ ว่าไม่ควรจะมีแล้วนะถ้าเกิดว่าเราไม่ใช่รับเงินจากหน่วยเฉพาะกิจที่เป็นคุณครูถ่ายโอนหรือว่าสปดก็ไม่มีแล้วประมาณนี้นะคะค่ะก็ประมาณนี้ไฟล์ที่ปรับเพิ่มเนาะเดี๋ยวใครว่าเอามายังไงไฟล์ส่วนไฟล์หมายเหตุรวมนะคะนะก็เอามาจากอีกไฟล์หนึ่งนั่นเองนะคะ ก็ไม่อยากจะให้มันอยู่รวมกันเยอะๆมันเยอะเกินไปไม่ดีนะคะนะอ่ะก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ